สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้ววันนี้เราก็ได้มาเล่น AVP กันแล้วเราก็จะเล่นเป็น Predator ครับเราจะฆ่าคนจะเย็ดเอเลี่ยนจะเย็ดขนาดไหนก็ไปดูเลย Predator Predator เดี๋ยวอยู่ในป่าเราเป็นทาซานเราได้ช่วยตัวเองกับเอเลี่ยน arena ของเอเลี่ยน เราเป็นผู้คุ้มครองที่นี่ กูว่านะ นั่นคือเสียง Predator นี่ตัวเรา แล้วผมเราก็เหมือนเส้นสปาเกตตี้สีดำ หน้าแหลกไหมมึง นี่คือการฝึกใช่ไหมมันฝึกเรา หมอจะสแกน area นักล่าตัวจริงจะต้องดูพื้นที่รอบๆตัวเอง เมื่อพร้อมแล้วก็ดู จงมองอะไรวะมอง Elite Overseer อ๋อมี ยศด้วยเหรอ ฮ่า โอเคมองโอเคมองตีนให้กูดมตีนมึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน กูจะไปดมตีนทำไมวะ นั้นมองกระเจียว นะฮะจะทำอะไรกู มันจะปี้กูห้องหนหรือเปล่า ระวังครับเวลาอาบน้ำมาทำสบู่ตกแล้ว Predator จะโผล่มาข้างหลังอ่ะ แม่งให้กูฆ่าเนี่ย ทำอะไรกดคลิกโอเค เมาส์หนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าแม่งฟันกูเอ้า เอ้ยเอ้ยคือแม่งมาอีกตัวปะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวกด คลิกขวาค้าง โอ๊ย ไม่โดน นั่นน่ะมึง เอ้ยโอ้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 มีอีกเหรอนั่นไง มีบล็อกกดแล้วโอเค กดนี่ <laughs> ทำไมกูไม่อยากจัด เอ้ยชักดิชักดิชักดิมึงชักดิชักดิชักชักเออมีควายอ่ะต่อยควายจุกป่ะจก มาอีกป่ะเอ้ยหนึ่งมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ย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 กูกันก่อนกูกันก่อนเดี๋ยว มาเลยเอ้ยกูกันแต่นี่หมื่นป่ะหมื่นก็เริ่มหมื่นแล้ว หมื่นแล้วเอะอีเอะอีเอะเอะอีเอะอีเอะจะเล่นเพลงมวย เราสามารถ attack จาก ทางไกลได้กด shift โอเคอ๋อเล็งเหมือนเอเลี่ยนนี่หว่า กระโดดแล้วเอาเจียวทิ่มหน้า โอ้ยอะไรวะน่ะ อ๋อเลือด มันทำเราเจ็บไหมเหรอวะเนี่ย เอาอะไรอีกอะอะไรกัดตัว เห็นแค่ตัวเดียวเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายหาแล้วกูอุ้ย แม่ง คือตัวนี้มันเป็นตัวที่สนุกที่สุดในเกมนะโหดที่สุดในเกมนะผมคิดว่านะแล้วแม่งก็ น่าจะเล่นง่ายกว่าตัวอื่น แล้วก็ไม่น่าจะมึนหัวเหมือนไอ้เหี้ยเอเลี่ยนแล้วก็จะไม่น่ากลัวเหมือนคนเพราะกูเก่งที่สุดในเกมนี้ <laughs> เลือดเราอยู่ทางขวาพลังงานก็ต้องอยู่ทางซ้ายใช่ไหม กดตัว H เพื่อจะฮิวโอเค เอาดิวโดทิ่มตัวเอง มันหักดิวโดไว้แล้วเอาแทงตูดตัวเองแล้วเลือดก็เพิ่มกูเข้าใจครับว่า Predator มันรักษาตัวอย่างนี้เองมีดิวโด3อัน ใช้ดิวโดได้3อันโอเค เข้าใจแล้ว ให้เราไปเก็บ Health Charge แล้วก็พลาสมา ปืนพลาสมาโอเค ให้กูก็ออกไปได้ยังวะต้องออกไปข้างนอก ไม่ใช่ นี่พลาสมาใช่ไหมเนี่ย มาถึงกูได้ปืนเลยมันอะไรมันยังง่ายขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยแต่มันเปลืองพลังงานนี่หว่า เฮ้ยถ้าล่องหนมันล่องหนตัวมันจะใช้พลังงานหรอวะ โอเคแล้วเก็บโอเคเก็บดิวโดแล้ว3อันโอเค โอ้แม่งยาวเว้ย เฮ้ยไม่เห็นไม่อะ สั้นอะพลังงานสั้นมาก กดคลิกโอเค ใช้ปืนพลาสมายิง อ๋อมันชาร์จนี่ชาร์จปะเนี่ย โอ้ ปืนอสุจิยิงอะไรขาวๆออกมาจากตัว กูว่ารู้แล้วทำไม ไม่มองข้างล่างก็ไม่เห็นกระเจียว Predator แม่งเอากระดองไว้ข้างๆไหล่แม่งเองกูรู้แล้วไอ้จัดกูรู้แล้ว นั่นไง นั่นไงทุกอย่างแม่ง make sense แล้วครับทุกคน make sense จริงๆ ให้กูออกไปได้ยังอะ ปืนอสุจิ แม่งให้กูชาร์จนะ ให้กูแฟบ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 แล้วก็ฟัดจิ้ว กด Tab กด shift แล้วก็ อ๋อ cancel โอเค นี่คือกำลังชาร์จอยู่แล้วก็กด shift แล้วก็มัน cancel ออกโอเคเข้าใจ ยิงแล้วให้ชาร์จยิงแล้วชาร์จ ชาร์จได้ยิง ตูมโคตรแรงอ่ะ เอเลี่ยนแม่งยังมาเย็ดกูแน่เลย ไปตายหาแล้ว เอา เอ้ย ปืนอสุจิโกเอ้ยโอ้ยเหี้ยยิงจะเจ็บตัวเองเลย มา โอ้ยเหี้ยแม่งหลบได้ อย่ากูจะแตกใส่หน้ามึงกูแตกใส่หน้ามึงดิเนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเหี้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนนั่น <laughs> ยิงโดน ไอ้ห่าหลบนั่นแหละเอาโอ้ เอ้ย มันชาร์จมันต้องชาร์จไม่งั้นยิงไม่แรงว่ะเฮ้ยอุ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 ้ยเฮีย ตบเลยแม่ง เฮ้ย โอ้ย เอ้ยเด็ด เฮ้ยมาอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย นั่นแหละน้อง เป็นไงเป็นไงอะไรมีอีกเหรอ หลบสิครับ หลบสิครับอ้าวเฮียหมดพลังกูหมดตายหาแล้วอะไรกระโดดได้ยังไม่เห็นกระโดดได้ เล็ง โอ้ยเฮียแม่ง เฮ้ย แม่ง Predator แม่งมีน้ำเยอะว่ะปล่อยน้ำตลอดเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่กูฟันแม่งไม่โดนเหรอวะ เอากูอย่านะมึง เอาแม่งสู้กูเอ้ย โอ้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 อย่ากูรู้มึงจะปี้ตูดกูเหมือนที่กูเคยเล่นเอเลี่ยนมาก่อนกูไม่มึงปี้หรอก เอ้ยยิงซ้ำเด็ดสัตว์ มีซูมเหรอเฮ้ยซูมแล้ววะเนี่ย โอ้แม่งซูมได้ แม่งซูมดูสิว่ากูจะยิงโอ้ยควย นี่ว่าแม่งตายห่าหมดแล้วเหลือแค่ตัวนึง โอ้ถ้าตัวหายแล้วเหลือแต่มือมันเอามือไปแฟบใช่ไหม กด shift ค้าง focus mode นะวะ กด shift ค้าง กด shift ค้าง อ๋อ กด shift ค้างแล้วก็ space bar ว่าไงครับทุกคน ทุกคนมีกระเจียวติดตัวเองหมดเลยกูเพิ่งได้กระเจียวใหม่มาภูมิใจชิบหายเลย ด่านต่อไปแล้วสัตว์ ต่อไปก็จะไปฆ่ามนุษย์ใช่ไหมมนุษย์จะลิ้มลองปืนกระเจียวของข้า พลาสมาสเปิร์มพลาสมาสเปิร์มพลาสมากันพลาสมาสเปิร์มกัน นั่นไงแม่งแรงอะ เจออะไรครับ จะบอกว่าตัวนั้นที่เราจับปี้แล้วแบบมันโกรธอะ นั่นไง เราไปปี้เพื่อนมันตอนเล่นเอเลี่ยนแม่งโกรธแล้ว แล้วมันก็จะฆ่ามันก็จะระเบิดยานมนุษย์นี่ เหมือนที่เราเคยเห็นตั้งนานแล้วระเบิดทิ้งตูม มันตรวจข้างในมีอะไรมีปืนมีอาวุธโอเคไม่ดีแล้วมันก็ต้องตายหมดใช่ไหมยิง กูเคยเห็นซีเนียนี่หว่า นั่นก็ปืนกระสุนสีขาวเหมือนกันซึ่ง ไม่พ้นสเปิร์ม แม่งส่งมาทั้ง3ลำแล้วแยกกันนะโคตรไกลเลย มาครับตีกองบึ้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 งมาแล้วครับตัวกูมาแล้วตัวกูมาแล้ว ยาน Predator แม่งเมฟนี่นะแม่งล่องหนได้แล้วมันดูเท่ด้วยว่ะ ตุ่ม นั่น ทุกคนครับทุกคนมี ไอที่ล่องหนอย่างเงี้ยทุกคนทำไงครับว่ากูโผล่มาดูผู้หญิงอาบน้ำอยู่แบบนี้ โคตรแหลมอ่ะ เห็นป่ะไม่มีกระเจียวเว้ย confirm Predator แม่งขันทรีสัตว์ Predator ขันทรี กระเจียวอยู่ข้างๆไหล บอกสองรอบแล้วเนี่ยกระโดด ถึงกระโดดเต้ กดตัว Z ตัว C ตัว Z อ๋อซูมโอ้ซูมเป็นซูมไปตั้งนานแล้วน้อง เปลี่ยน vision ดูสิว่าคนไหนหน้าปี้กดตัว R ล่องหน
We'll continue our sweep. Let's
แต่มัน
Sarge.
เมื่อกูตกมาเอ้า
Shit, I forgot.
กระโดดได้ไหมเนี่ยกระโดดได้
Faced off against Xenos before. It ain't the Xenos got me
กระโดดสิครับไอ้จัดแม่งไม่กระโดดเลย
Those hostiles that took out the Marlow.
ไม่ถึงเหรอ
Yeah.
กระโดดได้ยัง
Movement right on top of us.
กระโดด
Bang!
เฮ้ยแม่งรู้กูว่าอยู่งี้แล้วเห็นป่ะ
We don't know who or what they are.
จะบอกว่าคน มันมี motion sensor ไง
Their weapons.
แล้ว
Sure as hell kick.
มันก็รู้อยู่ว่าเราอยู่ไหนเพียงว่ามันไม่เห็นเรานั่นเอง
Don't let your guard down.
แม่งโคตรเทพอ่ะ แม่งมองไม่ได้เว้ย มองความร้อน มนุษย์ ปุ๊บโอ้โอ้โอ้แม่งไม่เห็นกูเว้ย
Yeah. Colonists were killed by Xenos. Confirm the infestation, huh?
โอ้ยโอ้ยแม่งเห็นกู
Guess so. No Colonial Marine rescue for these sorry fucks.
วิ่งได้วะเนี่ยกดตัว Q วิ่งวะ โอ้เชมตูดแหกเลยอ้าว แม่งไม่พ้นจิ้มตูดเลยวะ เวเตอร์แม่งลามกไอ้เหี้ย แม่งไอ้สัตว์จับตูดแล้วก็แทง เอามือแทงนะทะลุเลย ขึ้นแม่งบนก่อน เพื่อนแม่งตายแม่งรู้ว่ากูอยู่นี่ กูให้กูกระโดดขึ้นไปสิไอ้ห่า อะไรเนี่ย โทฟี่เหรอ นี่ก็กระเจียวใช่ไหมต้นไม้กระเจียวโอเค คนบาดเจ็บ มันไปไหนแล้ววะกูปล่อยแม่งลอยนวล ไอ้ซาด ตึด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 คนนั้นใครอ่ะ เนี่ยพ่อสมใจนี่ใครวะเนี่ย โอ้โดนอะไรวะน่ะเหมือนโดนอะไรไหม้เลยคนตาย ไอ้น้ำไม่น้ำอะไรอ่ะ มีน้ำออกมาวะเนี่ยจากตรงเนี้ยฮะ ที่กูคิดลามกเหรอไอ้ต้นไม้ ตุ่ม checkpoint ไปละมึง มาแล้วกูนั่งยองๆทำนั่งยองไงวะเนี่ย โอเคเราวิ่งได้เพิ่งกดตัว Q ไปเมื่อกี้ กระโดดสิครับมึง อ้าวเฮียไม่ให้กูเดินอะไรวะ กดตัว E อ๋อล่อมา อ๋อต้องเล็งคนก่อนเหรอ โอเค ให้เดินได้เอาเฮียตกอีกตรงนั้นแม่งมีป้อมปืนอ่ะ ทำไงดี ไอ้ป้อมปืนมองเห็นข้างบนปะวะ ไม่ ไม่ครับทุกคนไม่เราต้องทำลายป้อมปืน ล่อคนมา ล่อมันไป ตรงนั้นดีกว่า อันนี้แล้วอันนี้แล้ว
I'll be there.
ไม่อยู่โดแจ็ค แล้ว มาแล้วจนจับปีแน่เดินไปยังวะ เดินยัง ไหนอะไม่เห็นแม่งเดินเลยแต่เดินแล้วเดินแล้ว <laughs> เพื่อนมึงโดนหลอก ไม่มีดิวโดให้หรอก กูนี่ควยของจริง โหดตัด กูไปอะ ไหนมึงอยู่ไหน แม่งอยู่นั่นไม่เห็นเพื่อนเว้ยเพื่อนมึงโดนกูฆ่าเรียบร้อยแล้ว
Stand down.
<laughs> อ้าวยังไม่เห็นกูเดินมาข้างๆแม่ง อ้าวเก็บหัวกะโหลกไปแล้ว ดูว่ามันเก็บไปทำอะไรเก็บไปปี้ มันจะเอาหน้าคนไปมกหำตัวเอง Predator แม่งไอ้เหี้ยจังไรมากอ่ะ ก็จังไรอ่ะ เนี่ยอะไรอ่ะพังดาวเนี่ย ให้กูทำไงกับชีวิตกูเนี่ยให้กูทำอะไรต่อ นี่มันปุ่มหรืออะไรวะเนี่ย ฮัลโหล what the fuck ฮัลโหล ให้กูเปิดให้กูสิ ยิง มันปุ่มเหี้ยอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล fuck you เยตมอน แม่งมีทางไหนกระโดดไปได้เนี่ย วิว แล้วก็ มีกี่คนเหรอ มีคนอีกเหรอเนี่ย อะไรวะคุณนึกว่าฆ่าหมดแล้ว อย่า แค่นี้มันน่าหลอนเราอาจจะขโมยหัวมันแล้วไปเอาไปมก
There's the hostile.
เฮ้ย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  เก็บหัวได้วะ เก็บหัวไม่ได้อ่ะ โอ้โหดจัดโอเค อ๋อนี่ไงแม่ให้กูทำแล้วโอ้ กด ตรวจ ดูดอสุจิออกจากเครื่อง <laughs> หมดเลยครับ <laughs> ของด้าน <laughs> เอ๊ะเอานั่นเพื่อนเราวะน่ะ ให้ทำอะไร โอ้แม่งก่อนตายมึงทิ้งดิวโดให้กู2 อันเหรอโอ้ขอบคุณ นี่อะไรอ่ะโอเคมันตายแล้วไง แน่โดนคนฆ่านะไม่ใช่เอเลี่ยนเนี่ยดูแล้วโดนกระสุน ลูบหัวแล้วก็ ระเบิดตัวเองใช่ไหมเวลามันตายมันระเบิดตัวเอง อย่าให้คนพบร่างไม่งั้นมันเอาร่างเราไปวิจัย ตัวอะไรออกมาวะ เอเลี่ยนเหรอ แม่งเดินตุ้ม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 เลย อะไรวะ เออ ฮะ กูมีของให้เพิ่มเนี่ยไม่มี เอ้ย เอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งกันกูได้ อย่า โอ้ยมึง เอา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 ไอ้สัตว์โอ้ แม่งเอาตกไอ้กูตก vision กูเห็นเอเลี่ยนได้เนี่ยเห็นไม่ได้เว้ยมันอยู่ไหนวะโอ้ยเหี้ยไม่เห็นเห็นไม่ได้ เออพี่น้อง ตายไปเลยรอด มีเอเลี่ยนอย่างปะ มีไหมมึง ไม่มีแล้วมั้ง มีของให้เก็บไอ้เหี้ยแม่งจะระเบิดตัวเองนี่หว่า วิ่งวิ่งดีกว่ากูวิ่งว้าว กระโดด มีอีกเหรอเอเลี่ยนไหนวะ อะไรวะที่เห็นอะไรอ่ะ ไหนเอเลี่ยนวะ นั่นไงเจอแล้ว อสุจิจงมุ่งไป เอ้ยอสุจิไม่จัด ไม่โดน มาคุณพ่อมึงเหรอไอ้ตก กูว่าแม่งกูต้องหดแม่งก็เห็นกูนะ กูอยากวิ่งหนีจริงๆกี่ตัววะเนี่ย ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดังอ่ะแค่คอก เอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ ยัดแค่ เอา เยอะจับเป้เลย โหดจัดมัน ไปไกลกูจ้ะเมียงหลังนี่หว่า โอ้ยไม่โดนเว้ย เอ้าโอ้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยกระโดดหนีก่อนกูวู้วู้วู้ วู้ ทำไมกูจับไม่ได้วะ อ้าวอ้าวแม่งกัดอ้าว อ้าว กูไม่มีปืนแล้วกูอ่อนมากแล้วเนี่ย ตัวสุดท้ายใช่ไหม จับปี้เลย แทง อ้าวแม่งจับหัก <laughs> หักตัวเลย อะไรแม่งกัดกูเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับสิ ทำไง ตายใจสัตว์มาเยอะชิบหาย เฮ้ยนั่นขนเนื้ออะไรวะน่ะ แต่คนแม่งโหดจัดแม่งเส้นเลือดเพียเฮ้ยอะไรเสียงอะไรวะ ขึ้นแม่งบนดีกว่ากู ข้างบนปลอดภัยครับอยู่ข้างล่างไม่ปลอดภัย เดี๋ยวคนแม่งมาจะเอ๋กู ข้างบนก็ไม่ปลอดภัยนะเอเลี่ยนมาหาเราได้ กระโดดวู้แม่งกระโดดโคตรไกลอะศาสตร์
We just lost power to the security fence.
โอเคมันไม่มีพลังงานแล้ว
The perimeter.
จั
Sentries 4 and 5, opening fire.
บมนุษย์มาฆ่าแม่งมาแล้วเอเลี่ยน โอ้แม่งฆ่าเอเลี่ยนหมดเลยแม่งฆ่าหมดเลยอะ
Rip into those fuckers!
ต้องการพลังงานเอาที่ไหนวะเนี่ยนั่นพลังงานวะ เฮ้ยเฮ้ยลืม ล่องหน <laughs> เดี๋ยวตาย
May still have hostiles in the compound.
นะฮะมึงเตือนเพื่อนมึงสายไปแล้ว
Lost contact with one of the perimeter guards. Go check it out.
ตูดแหก แม่งลามก ดูดนะ เอาสเปิร์มไหมกู โง่แม่งเห็นกูเลยลองลืมล่องหนแม่งไม่เห็นว่ะแม่งตาบอด Predator มันต้องยองๆไม่ได้เหรอวะเนี่ยแม่งเสียงเดินโคตรดังเลย ตุ้ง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  ตุ้ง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  อยู่ไหนวะแม่งกูเห็นหนึ่งคนเดินมาใช่ไหมเหรอช่างแม่ง
Relax just yet.
มึงเสร็จกูแน่ <laughs>
What the fuck is going on out there?
แม่งโหดตัดมาก แม่งดึงไอเนื้อคอมาเลือดออกกระจาย
Somebody talk to me!
นี่มันดูพลังได้ด้วยเหรอวะ โอเค หัวสมองคือคน อาสุจิสามารถยิงไกลได้ประมาณสองหลอด
There's
2 บาร์ <laughs> โอ้ยแย่จะยิงกูเนี่ย เติมเลือดก่อนดิวโดจงมา ถ้ามันไม่เอาแทงตัวเอ็มก็เอาจิ้มหัวนมตัวเองเข้าใจปะ จิ้มหัวนมตัวเองอะเลือดเพิ่มอะยัดเข้
No contact.
แม่งมีป้อมปืนแถวนี้เนี่ยวะ เฮ้ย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  ต้องเรียกแม่งมา มาปีตรงนี้แล้ว หากูแล้ว Come here come fuck me แล้ว hurry up ไหนมึงมายัง
Like it came from here.
<laughs>
Multiple casualties. If anybody's still alive,
ขโมยหัวคนมาโมกอีกแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว ขโมยมาโมก แทนที่จะขอเขาดีๆนะ มีคนตรงนี้โอเคนั่นแหละ กระโดดลงไหมครับ <laughs> ตูม ตูม ไอหัวล้าน อ้าว
Report in. Do you copy?
เออ ดูดพลังงานต่อ อาจจิจงมา ทำไมนี้ดับอันนั้นไม่ดับวะนี่มันเครื่องผลิตสเปิร์มไม่แน่เนี่ยแม่งมีเป็นหลายถังเลยแม่งรวยอ่ะมนุษย์เนี่ยใครแม่งเป็นคนบริจาควะกูเริ่มสงสัยอะ กระเจียวพิเศษจริงๆ ต้องทำลายหาปืนนี่วะเอ้ยไม่จำเป็น กูเข้าไปฐานแม่งดีกว่าฐานควบคุมในแม่งเนี่ย เข้าได้ปะ ตัดไฟ
What is going on out there?
<laughs> ประตูเปิดแล้วเหรอ ประตูเปิดแล้ว <laughs> แม่งเห็นกูแล้ว ให้มันออกมาให้มันออกมาให้มันออกมา เออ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  เออไปแล้วกูวู้ เอายิงแต่คนดีกว่า bye bye โอ้เฮียแม่งกันโอ้ หายทั้งตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรยิงกูวะ เดินอย่างมาดแมนกันออกมาเฮ้ยตัวเองเย็ดกันป่ะมาดิเออนั่นแหละน้อง โอ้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  คนแม่งขโมยดิวโดกูไปเนี่ยไม่น่าอยู่ในฐานนะไม่น่าพวกกูโกรธพวกมึงขโมยดิวโดกูไปอ่ะ ผมหน้าที่ยานโดนยิง แต่ว่าเอ้ยเอานั่งเล่นอยู่มาเล่นกับเราอ่ะกูเล่นมึงไงมึงหัวหายสัตว์ <laughs> Checkpoint มีใครอยู่นี่เปล่าจำได้ออนเอเลี่ยนที่แม่งระเบิดตัวเอง Retinal Scanner อะไรวะดวงตาสักอย่าง เราต้องเอาหัวมันมาสแกน โอเคนั่นเป็น officer มีอยู่2คน ห้ามฆ่ามันว่างั้นเถอะห้ามฆ่าตัวสีแดง เอาเหมือนสแกนสักอย่างสแกนดวงตา retinal สายตา มานี่เร็วตัวเอง มีของขวัญให้
Come on, you ugly freak.
Be right there.
Come fuck come fuck เร็ว come fuck come fuck me come on come on
Round about here.
come on come on เนี่ยกำลังเหลี่ยมกระเจียวเนี่ยเลย เหลี่ยมอ่ะ มันไม่มาวะ
Sounds must bounce around this place.
เห็นป่ะเนี่ย ฮัลโหล
Stand down.
เอาแล้วเป้ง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 เหมือนแม่งยิงกูเลย แม่งเห็นกูแล้วแน่เลย ตาย <laughs> โอ้ยหัวล้าน อ้าว เอ้ย แม่งก็มอเยลโดกูมาดิ โคตรใหญ่อ่ะ เอามาทิ่มตูดตัวเองอ่ะเจียวปลอมอ่ะอ้าวเขาเจียวปลอม มีมากเกินไปโอเคฟูเต็มละอ๋อ เอาไปฝากเพื่อนก็ไม่ได้นะเนี่ยอะไรสแกน อะไรทำลายอ่ะ เรียบร้อยจัดปืนใช้ไม่ได้แล้ว นี่คือ ปุ่มอะไรวะเนี่ย รู้ว่าจะกดปุ่มแม่งก็พัง <laughs> เติมเลือดได้ปะเติมไม่ได้เพราะเลือดเต็มหรอก ให้ใช้หัวมนุษย์เพื่อจะออกไป อะไรวะออกไป ไอ้นี่แบบว่าแม่งแบบสองมือมาหากูเลยแบบ แม่งแบบ <laughs> โดนกูเด้าเนี่ย ไม่มึงเด้าอ่ะกูเล่นเอเลี่ยนมาก่อน โอ้เหี้ยโอ้ กูชาร์จรอครับ ไม่โดน เย็ดแค่โอ้แม่งกันได้ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยตัวอะไรวะโอ้ โอ้เขาล้มเขาล้ม เขาล้มเขาล้ม แม่งโอ้ มึงจะมาหากูแบบ น่าเอาขนาดนั้นเหรอ ไม่ต้องมีควายแล้วครับ เอาออกไปซะ เปิดตรงประตูนั่นแน่เลยวะ นั่นไงประตู วะข้างบนนั้นคือโปรฟิ หัวกะโหลกอะ เก็บแล้ว ลงแบงล่างมีป้อมปืนแล้วเนี่ยเก็บพลังงานก่อน พลังงาน เอาแล้วกูเฮ้ยออกไปเอ้ยไอ้เหี้ย กูยังมีความสุข เฮ้ยแม่ง ไอ้ห่า ไอ้เหี้ย เอ๊ะกดปุ่ม อ๋อ เอาหัวมาสแกนดวงตา อ้าว โอเค แม่งให้เราไปหา Predator ยังบลัดที่ตายไปแล้ว แล้วก็คงจะต้องมาต่อกันใน part หน้าครับทุกคนเดี๋ยวแบบ Alien vs Predator ในการเล่น Predator ครั้งนี้ part แรกนะได้จบแล้วครับทุกคนเราก็ได้ฝึกใช่ไหมฝึกในการที่จะปั้มเอเลี่ยนแล้วก็ปั้มคนครับได้เอาขโมยหัวคนแล้วเอามาสงสัยเอามาโมกมั้งแม่ง Predator แม่งทุเรศป่ะไม่ไหวจริงๆเลยถ้าสนุกก็อย่าลืมติดตามนะครับกับการเล่น Predator นี้ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์ด้วยครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเพียว